เป็นต้น blue berry นะคะ blue berรี่เราซื้อมาในราคาต้นละสองร้อยห้าสิบบาท เราจะเอามาปลูกที่ภาคอีสานนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น blue berry พันธุ์เล็กซี่นะคะ ชอบความร้อนแดดร้อนบ้านเราปลูกได้เป็นลูกนะคะ นี่ อันแรกก็ ดินนี้เราจะเอาดินจาก นี่นะคะ โอ้แตกเลยค่ะ รากเขายังไม่ออกเลยนะคะเนี่ย
โอ้แม่จุกสูง
ปิดเลยค่ะ ตรงที่จะปลูกนี้เราไม่ได้ขุดหลุมนะคะ เราเอาหน้าดินมาพูนขึ้นแล้วก็เจาะหลุมลงไปหน่อยนึงนะคะ เพราะให้ต้นไม้ลงไปได้ พอดีว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ต่ำนะคะ ถ้าหน้าฝนแล้วน้ำจะท่วมได้จ้า เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปขุดเอาหน้าดินเก่ามาถมเพิ่มนะคะ ยกให้หลุมปลูกเขาสูงขึ้นมาหนีน้ำหน่อยนึงจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูจนจบนะคะ เพราะว่าตากล้องจะรีบไปเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวอีกสองเดือนเรามาติดตามดูกันว่ายังอยู่ดีไหม blue berry ของเรา